นี่ เรามาแวะวัดภูเก็ต ที่อำเภอปัวนะคะ คืนนี้เราจะนอนที่อำเภอปัวหนึ่งคืนเนาะ โอ้ขับรถมาคือแบบเป็นการขับวงกลมที่ เหนื่อยมาก คือแบบ คดเคี้ยว สุดยอด จากบ่อเกลือข้ามมาฝั่งขวาข้ามมาฝั่งซ้ายนะคะ อืม ที่วัดภูเก็ตเนี่ย ถ้าเกิดมาช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวกันยาถึงตุลานะทุกคน เขาจะมีทุ่งนา เขาเรียกว่าจุดชมวิวทุ่งนาวัดภูเก็ตนะคะ เออแล้วก็จะเห็น ทิวเขาดอยภูคา คิดดูยัง ดูวิวยัง คิดเห็นปู่ม่านย่าม่านไหม
ไหน
นี่ไง ปู่ม่านย่าม่าน
ใคร
คิดดูยังอ่ะ วิว ตาไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวเหรอ
ก็อย่าตามไปไหว้พระ
อ๋อ ไปดิ คิดไม่ไปไหว้พระล่ะ
เพราะว่าอยู่ต้นเดียว
ทำซิ ไหนอ่ะ อันไหนอ่ะ
มันต้นไม้มันเข้าไป
เอ้า ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง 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 เขาก็แบบ เขาก็ <laughs> นิดนึง นิดนึง ก็ไหวไหวอยู่ ไม่ใช่ลมนะ เขาก็ไหวอยู่แหละ อ๋อ นี่ไง นี่ไง กิ่งนี้ กิ่งนี้ไหว <laughs> สวย ถึงไม่มีทุ่งนาก็เป็นทิว เป็นทุ่งอะไรนะ ข้าวโพด อันนั้นดอยภูคา ชัวร์ อันนั้นวัดอะไรนั้นก็สวยเหมือนกันนะ
อืม อุ้ยบ้านประเทศ
เออ อันนั้นน่าจะเป็นเหมือนโฮมสเตย์ เป็นรีสอร์ทแหละนะ เป็นโฮมสเตย์ ต้นลำไยปะ พ่อ เราได้บ้านที่สาม เดี๋ยวดูก่อน บ้านที่สาม นี่ บ้านไร่สีทองคุณป้าน่ารักมาก เราจองสองห้องนะคะ ห้องหนึ่งกับห้องสองเนอะ อยู่ข้างๆกัน คิดวิ่งเล่นสบาย สวนลำไย นี่ ให้ดูห้อง คืนละหนึ่งพันทุกคน พร้อมอาหารเช้าข้าวต้ม คืนวันที่สามสิบเอ็ดด้วยนะ คุณป้าเอาแค่พันเดียวอ่ะ เออ ก็ถูกดีอ่ะ เนี่ย นี่ มี ผ้าห่มคุณป้าบอกเอามาไว้ให้เผื่อหนาวแล้วก็นี่ นี่นะคะ ทีวงทีวีเนาะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นต้องยกคัทเอาท์ ห้องน้ำก็โอเค เรียบร้อย เหมือนบ้านอ่ะทุกคน นุ่ม นอนสบาย สบาย คืนละหนึ่งพันบาทคืนวันที่สามสิบเอ็ดโอเคมากๆเลย มีแบบที่ให้คิดวิ่งด้วยอ้าวว่าปวดเอือ <laughs> เหมือนกันคิดไปนอนห้องตาห้องนู้น เย็นนี้นะคะมากินข้าวที่ครัวลินดานะคะก็ คิดผิดไปนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะมากเป็นเย็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะคะ รออาหารไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆก็เลยแบบไม่ได้ลืมถ่ายรูปเมนูเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็พ่อคิด มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเนอะถอยรถไปชนคันอื่นเนอะต้องรอประกันรออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยอะถ่ายแค่แบบเออตอนอาหารมานะคะแล้วก็รีวิวรสชาตินะคะว่าเป็นยังไงคือร้านนี้แนะนำเลยนะคะแต่ว่าเขาจะติดไปที่หน้าร้านเลยนะคะว่าเหมาะสำหรับคนที่รอได้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะแม่ครัวเขาอาจจะมีน้อยอย่างเงี้ยนะคะค่อยๆทำเนาะส่วนตัวนี้ก็คือเนื้อระเบิดที่เป็น
นี่ไงเนื้อระเบิดที่เขาบอกเป็น signature นี่สั่งเผ็ดน้อยนะ
signature ที่เราอ่านมานะคะสั่งเผ็ดน้อยแต่ว่าได้เผ็ดมากเดาว่าแม่ครัวไม่ได้อ่านแน่นอนแล้วก็คือกินกันไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ห่อกลับบ้านเนาะ
กินกับแตงกวาแล้วก็ คะน้า อันนี้ไก่ทอดมะแขวน นี่ไงโรยโรยอยู่นี่คือ มะแขวน
สังเกตดูนะคะถ้าเดาว่าถ้าเป็นคนพื้นพื้นที่คนปัวนะเขาจะสั่งเหมือนจุ่มปลากันเกือบทุกทุกโต๊ะเลยนะคะซึ่งก็น่ากินดีนะเพราะว่าถ้าเกิดรอได้เนาะอากาศเย็นๆก็น่าจะกินนะคะแต่ว่าด้วยเรามีแบบอุบัติเหตุเนาะก็ใจก็ไม่ค่อยอยากจะกินข้าวเท่าไหร่แต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าแนะนำนะคะครัวลินดาถ้าได้ไปปัวอีกก็จะแวะทานเหมือนเดิมเนาะแต่จะเผื่อเวลาช่วงพีคๆว่าอาจจะต้องไปก่อนล่วงหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ อืม
ตรงนี้มันออก
ข้างๆไป อันนี้
ออกนิดหนึ่ง
<laughs> ไปกินข้าว สวัสดีปีใหม่ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน หมอกลงเยอะมาก เมื่อตอนสักประมาณหกโมงยังไม่มีหมอกเลยนะ แต่พอสักเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงครึ่งคือหมอกลงเยอะมาก ก็คุณป้าบอกว่าข้าวต้มได้แล้วนะคะ ให้ตากับคีทไปกินก่อนเนาะ แม่เก็บของอยู่ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ ดีนะทุกคนเงียบๆ ก็คืออยู่กันเงียบๆ ไม่มีเสียงดังเลยนะคะที่นี่เนาะ ดีมาก แต่เมื่อคืนจุดพลุเยอะมาก ก็แบบเป็นสีสันดีเนาะ คีทเดินไปกินข้าวละ <laughs> Morning นี่ไง สวย ตอนเช้า
กินข้าวเสร็จแล้ว
เหรอไวจังอ่ะกินสตรอเบอรี่ อ่ะล้างมาให้แล้ว มานั่งเร็ว อ่ะมานั่งกินลูกอืมกุญแจรถ เอาไม่ได้ล็อกหรอกเอามาหยิบมาก่อน กินส้มยางกินคิดกินโอวัลตินไหมแม่ชงให้ อ๋อ อ่ะกินสตรอเบอรี่ด้วย มีกาแฟ อ๋อ มีชาร้อนเหรอ เอาเป็นกาแฟ ข้าวต้ม ว้าวเหรอ แม่ล้างแล้วนะ สตรอเบอรี่กินได้เลย จะเน่าทั้งหมด เดี๋ยวกินสตรอเบอรี่ด้วยนะ
จัดจัดเนี่ย
ผิงไฟแก้หนาวเนี่ย
เนี่ยยืนเฉยๆจะได้ไอไออุ่น
ได้ไออุ่น ผิงไฟ ผิงไฟ
ไม่ไม่ใช่ เดี๋ยวจะย่าง
อย่า
ย่าง
อย่าหน้าขมำลงไปนะ <laughs> นี่มีบันได ลอยฟ้า เมื่อคืนไปดูพลุตรงนี้สวย แต่ว่าเราไม่ได้ตื่น ตื่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ขี้เกียจเดินออกไปมันหนาว นี่บ้านเรา แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ สามพันห้า นอนกันได้แบบเป็นสิบคนเนาะ คุณป้าบอก นี่ ดีมากที่เนี่ย แนะนำเลย ถ่ายรูปสวยด้วย <coughs> แต่คุณป้าแกทำไม่เป็นไง เพจเพิด เดี๋ยวจะลงใน Google Map ให้ แล้วก็ลงรูปให้สวยๆเลย คนจะได้มาพัก <coughs> พามาดูวันนี้เป็นสวนลำไยนะคะ ของคุณป้าเจ้าของที่พักเนอะ แล้วก็นี่ผัก โอ้โห ที่พูดอยู่นี่ก็แบบควันออกปาก <coughs> ดูกระหล่ำ ดูผักเคลดิ ความผักเคล ต้นใหญ่มาก ดูคะน้าดิ โอ้โห ยังอวบ ภาคเหนือนี่ปลูกอะไรมันก็ใหญ่โตนะทุกคน นี่ดูเคล
โอ้โหความคะน้าอยากเอาไปผัดกินเลย ดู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  ทางนู้นน่าจะเป็นผักบุ้งกวางตุ้งเนาะ เฮ้ยหนาว คุณป้าใจดีแล้วก็น่ารักมากนะคะ พูดไปก็ควันออกปากไป แต่ว่าแกแบบเขาเรียกว่านะเอ่อโซเชียลยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนอะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวใน Google Map ให้นะคะทุกคนถ้าผ่านมาที่ปัวก็แวะมาพักได้นะ คิดไม่แพงด้วยคุณป้าน่ารักดีคุณป้าเป็นพยาบาลเก่า ผักบุ้งผักบุ้ง นี่ความผักบุ้ง นู่น เยอะมาก โอ้ย โอ้ยความพริกดูพริกดกมากแม่ โอ้โหเข้าไปไม่ได้แต่เดี๋ยวจะซูมให้ดู ใหญ่มากดู คิดดูโอ้ความขนงคะน้า วัดบ้านต้นแหลง เขาบอกว่าให้สักการะพระที่วิหารน้อยนะคะเพราะว่าโบสถ์ไทยลื้อ บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่เนาะ ไป เฮ้ยควันยังออกปากอยู่เลยทุกคน เมืองปัวก็ใหญ่นะเมื่อกี้ผ่านกำแพงเมืองพลัวเออเราไม่เห็นนะ ก็เป็นกำแพงเมืองเก่า เดี๋ยวเราแวะมาไหว้พระก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปแวะโรงบ่มปัวกันนะคะร้านกาแฟ เนี่ย <coughs> เนี่ยสวยนะเป็นโบสถ์ทรงไทยลื้อ อันนี้วิหารน้อย เนี่ยโบสถ์จริงอยู่นี่บูรณะอยู่ นี่สวย อันนี้สวยอ่ะอันนี้คือใครไม่รู้เหมือนยักษ์เหมือนกันเนาะ อันนี้น่าจะเป็น ตุงเหรอ พระเจ้าเพชร
คิดพระเพชรถ้า เรา ไหว้ก็อาจจะมีเพชร
โอ้โหตาคุกเข่าอะไรไหม เข้าไปไหน ให้เข้าไปข้างในเหรอ อ๋อข้างในหูนี่ขนาดมาแต่เช้านะ ยังไม่ทันข้างนอกเลย ไม่เป็นไร เก้าโมงครึ่ง
เอาไว้ข้างนอกไปได้ลูกข้างนอก อ๋อโอเค
ไหนอะที่จอด ไหน นี่ไง ขวามือ ไปล่มๆ เอาหน้าออกไปดีกว่าเรา เออ มา อ่ะคิดมา
กีตาไปห้องน้ำป่ะ
เดี๋ยวไปด้วยกันหนูจะไปด้วย รอด้วย ที่นี้น่ารักจังเลย มัทฉะมะพร้าว แน่นอน น่ารัก มีรถเก่าจริงๆที่นั่งเขามีเยอะนะ ข้างนอกก็มีที่นั่งเก่า เอ้ยไม่ <laughs> ข้างนอกข้างนอกก็มีที่นั่ง แล้วก็มีแบบของเก่า เออ น่ารักดี <laughs> น่ารัก คนเยอะมาก เราแหวกคนมาถ่ายก่อน ลงบ่มยาสูบเก่า อะไรอะไรเก่าใช่ไหม
อืม
คนเยอะมาก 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 ต้องอาศัยจังหวะแล้วเข้าไป มีป้ายแต่ว่า ป้ายน่าจะเข้าไม่ทันไม่ถึง มันไม่แพงดีนะ นึกว่าเขาจะบวกค่าสถานที่ อันนี้ของพ่อกาแฟร้อนอ่ะหกสิบบาท อ่ะ แล้วก็อันนี้ยูสุโซดาของแม่ก็หกสิบห้า ชาพีชคีก็หกสิบห้า กาแฟพ่อก็หกสิบ เออ ใช่ไหม มันมันไม่แพงดี ถ้าเป็นร้านอื่นก็แบบบางทีก็เป็นร้อยเนอะ นึกว่าเขาจะแบบ รวมค่าสถานที่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เค้กแครอทเก้าสิบห้า เอามาลองดู <coughs> เป็นไงคิด
อยาก อยากกินเนื้อพีชอ่ะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องดื่มก่อน
เออ ลองดู อร่อยไหมอ่ะ คิดว่าเป็นไง
ชาพีชอร่อย
<laughs> หรอ เค้กแครอทอร่อย จาก feel ที่เรายืนดูอยู่แล้วว่าเค้กแครอทน่าจะ work สุดก็ work สุดเพราะนอกนั้นมันดูธรรมดาไป แต่มันจะ โอ้แพงหน่อยนะ ชิ้นละเก้าสิบห้าเพราะว่ามันจะหมักพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยอร่อย กาแฟอร่อยใช่ไหม
อืม
อืม ยูสุโซดาเฉยๆแต่ชาพีชก็ก็โอเค ลุงนี้จะสั่งแบบมัทฉะมะพร้าว
เรียนก็สั่งพวกชาเขียวเออชาไทย
เออ ชาไทยน่าจะธรรมดา ถึงแล้วนี่ มาแวะน้ำตกศิลาเพชรกัน
ลาเพชรแล้วมีเพชรจริง
เออ ไปหาเพชรสิมีไหม
พระเปล่าไหว้พระยัง นั่นเหรอ ไหว้ยัง ไหว้อีก
ทางผ่านก่อนเราจะลงตัวเมืองน่านเนาะ
น่าจะมีน้ำนะเพราะว่าได้ยิน
ปรับถึงปรับห้าร้อยบาท
โหเสียงดังจะตาย มีอยู่แล้ว
เอาเงินมาห้าร้อยบาทเขาบอกว่าห้ามดื้อเข้าน้ำตกห้าร้อยบาท
เอาค่ะ
อืม
คิตะว่าน้ำเย็นไหม
เย็นนะน่าจะหนาว
โอ้โห นี่ไงมีน้ำตั้งแต่ข้างบนนี้เลย
ตาว่าน้ำร้อน ตาว่าน้ำมันร้อน
นี่นี่นี่
ตรงนี้เอาไป
นี่ไง
ใสมาก
เขาทำส่งน้ำ
ตาลองมาจากตรงนี้สิ
ใสมาก
อืม
ตาลองมาจากตรงนี้
ตรงที่เราเขาเขียนว่าห้ามจอดรถอ่ะ
ใช่ก่อนว่าร้อนหรือหนาว
เขาบอกว่าเป็นที่เอา
อืม
ร้อน
น้ำไปใช้หน้าแล้งก็เลยห้าม
ร้อน
อ๋อเหรอ
จอดแต่อันนี้จริงก็จอดได้
หนาว
อันนี้เขาทำใหม่
เลอหนาวมากไหม
เหมือนกับเขา เขาส่งน้ำมาต่างหากเพื่อ
มาก มาก
อืม
บรรเทาคนไม่มีน้ำให้ใช้
โอ้
ส่งน้ำเยอะ
สวย อืม
ยังเป็นปีใหม่เมืองอยู่เลย เอ๊ะจะมามีอีกไหม โอ้โหเสียรู้ตอนเย็นก็หน่อยแต่เขาลง
ว้าว สวย
โอ้เป็นสายเห็นปลา
มีคนยังไปวิ่งเล่นอยู่
ปลา ไหลลงไหนอยู่
มันเย็นไง
เหมือนที่
ถ้าคะตอนหน้า
ดอกบัวเลยไหม
ตอนหน้าร้อนน้ำจะแห้ง
ตา
ใช่
แล้วตอนหน้าฝนน้ำมันจะท่วม
นู่น นู่นกีตาเห็น
ก็น่าจะเยอะมากนะผม
เขียนที่แบบนี้
แต่เราคงไม่เดินตามหินนะ เดี๋ยวลื่นอันตราย
ไม่รู้ว่าเขามีโอ่งให้นั่งเล่น รู้จัก อะไรล่ะถามอย่างนี้
<laughs>
อ่ะกินมาสาดน้ำเล่นไหมเอาน้ำอาบไหม น้ำชวนตาไว้ชวนตาลงมาตรงนี้ไป
เอ้ยเดินเล่นได้เลยไม่ต้องรีบขึ้นอุตส่าห์ถกให้แล้วเอากางเกงเปียกแล้ว
ไปป่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเดินกันเดินกับพ่อไหม
อ่ะไม่เป็นไรเอาเทน้ำออกจากรองเท้าดิ
เดิน
หนูไม่รู้ตรงนั้นตรงที่ตื้นๆที่ตายอยู่
พ่อมาพักให้พ่อมาพักขัน จะถ่ายป้ายก่อนไม่ใช่เหรอ
ผีเสื้อเต็มเลย ไม่ถ่ายแล้ว คิดคิดไม่เดินไปนะ ไม่เดินไปคนเดียวนะ รอก่อนนะ
สรุปว่าทั้งทริปนะคะที่มาปีใหม่นะแพร่น่านคิดแบบว่าชอบน้ำตกศิลาเพชรมากที่สุดนะคะ แล้วก็งอแงอยากเล่นน้ำต่อนะจริงๆก็เพราะตอนแรกเรามี plan ว่าเราจะไปกินข้าวกลางวันในเมืองน่านไงแล้วก็จะได้มีเวลาเดินดูของพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยเขามีจัดงานแล้วก็ปิดถนนใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเออไว้ถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยมาใหม่ดีกว่ามันก็แบบดีมากชิลมากแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งแบบบนน้ำด้วยทุกคนก็คือเหมาก็คือเอ่อชุดละร้อยนะคะนั่งได้ประมาณสี่คนน่ะก็ถูกดีนะนั่งยาวๆซื้อไก่ย่างส้มตำข้างหน้าเขามีร้านขายของด้วยนะไม่พอดีไม่ได้ถ่ายมานะคะแล้วก็มีห้องน้ำด้วยเหมือนแบบเขาได้รับสัมปทานมานะคะก็เลยทำทำได้สะอาดนะดีมากๆเลยถ้าใคร เที่ยวอยู่ที่ปัวนะคะก็แนะนำที่นี่เลยน้ำตกศิลาเพชรนะคะก็ ชิลๆดีทุกคนให้เด็กๆมาเล่นน้ำแล้วก็น้ำไม่ไม่ลึกด้วยก็มีส่วนที่ตื้นก็เล่นสนุกนะคะก็ถือว่าทริปนี้คิดบอกว่าชอบน้ำตกศิลาเพชรที่สุดก็ใครมีโอกาสไปที่ปัวนะคะก็แนะนำที่พักนะบ้านไร่สีทองนะคะก็เป็นกันเองนะคะเหมือนอยู่บ้านนะทุกคนคือมีแชมพูสบู่ยาสระผมแบบคือเหมือนอยู่บ้านเลยแล้วก็เราได้มาที่คืนละพันเองนะคะจะบอกว่ากว่าจะมาได้ที่เนี่ยคือตอนแรกอะโทรไปตั้งแต่สปันนะคะปรากฏว่า โทรไปอุ้ยเกือบร้อยสายพูดตรงๆราคาโทรศัพท์เพิ่มเด้งขึ้นเลยอะเพราะว่าเรากระทันหันเนาะแล้วที่พักที่สปันหลายๆที่ก็บอกว่าน่าจะเต็มทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะก็เลยหันมาใหม่ที่ปัวเนาะปัวก็โทรจนแบบท้ออะแล้วก็แบบจนสุดท้ายเราก็ไปเจอที่รีสอร์ทหนึ่งเนาะก็บอกเขาว่าเออเนี่ยถ้าเกิดมีที่ไหนก็โทรรบกวนแบบแนะนำหน่อยได้ไหมเพราะว่าเราโทรมาจนแบบ ไม่มีที่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักหนึ่งเขาก็โทรมาแนะนำที่นี่นะคะบ้านไร่สีทองเนาะก็คิดแค่คืนละพันเองทุกคนก็ถือว่าถูกมากแล้วก็แบบมีข้าวต้มให้อาหารเช้าให้นะคะแล้วก็เป็นกันเองอะเป็นสวนลำไยก็ถือว่าโชคดีมากที่มาเจอที่นี่นะคะโบสถ์วัดไทยลื้อก็สวยเนาะเสียดายที่ยังปิดซ่อมอยู่นะคะแล้วก็อีกหนึ่งที่ที่แนะนำก็คือโรงบ่มปัวคาเฟ่นะคะคือสถานที่เนี่ยถ่ายรูปสวยทุกจุดเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงเยอะเพราะว่าราคาของเขาอะไม่แพงนะตอนแรกเราคิดว่าโอ้โฮแก้วต้องเป็นร้อยเหมือนแบบคาเฟอื่นๆแน่ๆแต่ที่นี่แบบหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนพอดีวันที่ไปเป็นวันที่หนึ่งมกราใช่ไหมคะคนก็จะเยอะหน่อยก็ก็เข้าใจเนาะก็แบ่งๆกันถ่ายรูปนะคะก็ถือว่าที่นี่ก็แนะนำอีกเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำที่ปัวนะคะยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ที่ไปปัวก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวฝากทริปในเมืองน่านไว้ด้วยนะคะแล้วก็จะจบลงที่เขื่อนสิริกิติ์ที่อุตรดิตถ์นะฝากดูกันต่อยาวๆเลยนะคะฝากกด subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยกันได้นะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ